สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกม Nitro Nation นะครับเกมมือถือแข่งรถกราฟิกอลังการงานสร้างแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับรูปแบบการเล่นจะเป็นการแข่งรถแบบทางตรงนะครับให้เราแบบคอยเร่ง speed แล้วก็การเข้าเกียร์อะไรแบบนี้รถภายในเกมก็มีแบบค่อนข้างแบบหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างเยอะนะครับที่สำคัญคือมาพร้อมภาษาไทยด้วยนะครับแต่ว่าตัวเกมนี้ยังเป็นเวอร์ชัน beta เท่านั้นนะครับก็คืออยู่ระหว่างการพัฒนาอะไรแบบนี้นะครับมันจะมีบางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์มากนักนั่นเองนะครับแต่ที่ผมชอบก็คือ เขาทำภาษาไทยเข้ามาให้เพื่อนๆได้เล่นกันเลยนะครับโอเคทีนี้วิธีการเล่นนะครับให้แตะด้านขวานะครับคันเร่งนะ เร่งไปครับผมว้านี่ครับอันนี้ก็ถือว่าเร่งค่อนข้างโอเคนะครับมันจะมีขีด3ขีดอยู่นะทีนี้ก็เปลี่ยนเกียร์ครับผม นี่ครับให้ได้จังหวะนะอย่าให้ถึงขีดแดงข้างล่างนะครับนี่ครับเปลี่ยนเกียร์ได้ยอดเยี่ยมมากคือมันจะมีสีอยู่3สีครับสีเหลืองแล้วก็เขียวแล้วก็แดงนั่นเองนะครับจุดที่เราควรเปลี่ยนเกียร์ก็คือจุดสีเขียวอะไรแบบนี้นะครับถ้าเลยไปแดงหรืออะไรแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือต้องบอกเลยนะว่าเกมนี้ ชูจุดเด่นเรื่องทางด้านกราฟิกของตัวรถแล้วก็รถที่เขามีแบบค่อนข้างหลากหลายประเภทนะครับนี่ดูดิ ซูบารุหรือเปล่าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับมินิคูเปอร์ ก็มีหลายรุ่นนะครับ แต่ตอนนี้ที่เรามีมันก็มีรู้สึกว่าจะมีอยู่แค่3คันนะครับคันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะใครชอบเล็กๆผม แนะนำมินิคูเปอร์อะไรแบบนี้นะ นี่ โอ้ก็โอเคนะ แต่ผมชอบคันนี้อ่ะนี่คันนี้ เราต้องแดงแจ๋ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกรถคันนี้ไปเลยก็คือจะเป็นรถที่เราจะใช้นะเขาจะมีให้เราเลือกทั้งหมด3คันนะครับตามที่ทุกท่านเห็นนะแล้วก็จะได้กล่องพื้นฐานมา เขียนนะครับ เปิดมาแล้วได้อะไร คือโหมดการเล่นก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็ที่เป็นซีรีส์รถทางด้านขวาตรงนี้นะครับเราไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องก่อนเลย นี่ครับ ไปเลย คือผมชอบตรงเวลา cutscene หรืออะไรแบบนี้ของเกมนี้นะครับก็คือเขาจะมีฉากหลังที่สามารถอ่านพวกชื่อรุ่นรถแล้วก็ประวัตินะครับว่ารถคันนี้เกี่ยวกับอะไรที่สำคัญคือมันมาพร้อมภาษาไทยเลย นะนานๆจะมีเกมที่มาพร้อมภาษาไทย นะครับเร่งดีๆนะ ก็ออกตัวถือว่าออกตัวได้แบบค่อนข้างแบบดีเยี่ยมนะ ไปแล้วโอ้โหเล่นกับบอทแน่นอนนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเสียใจนะ เรียบร้อยครับผมนะทิ้งโด่งทิ้งโด่งคือเกมแนวนี้ที่เป็นไนโตที่เราเป็นวิ่งทางตรงอะไรแบบนี้ก็มีค่อนข้างหลายเกมนะครับเกมที่คุณภาพอยู่ก็มีอยู่ไม่กี่เกมนะแต่เกมนี้ถือว่าเจ๋งนะครับค่ายนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ เนี่ยครับจะสรุปคะแนนนะครับว่า player เราได้กี่วินะครับผมได้14วิอะไรแบบนี้ในแต่ละด่านอะไรแบบนี้ที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับเสียงผมบางทีอาจจะแปลกๆอะไรพวกนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมอัดคลิปมันไม่ใช่ช่วงดึกไงมันเช้าแล้วแหละประมาณตี 3ตี 4นะครับ <laughs> ทำงานช่วงดึกช่วงกลางวันผมลงคลิปไปแล้วผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะผมนอนนะครับก็อันนี้ก็บอกให้ทราบโดยทั่วกันนะครับทำไมเงินมันเยอะจังฟ้า อันนี้เกี่ยวกับระบบการแต่งรถนะครับก็จะมีชุดแต่งรถสีกำหนดสีสติกเกอร์เดี๋ยวเรามาดูกัน กันชนนะครับเนี่ย ใครเคยเล่น Need for Speed บ้างนะครับเอ้ยระบบแต่งรถก็ถือว่าเจ๋งนะ นี่ครับ กระโปรงครับ กระโปรงรถนะไม่ใช่กระโปรงผู้หญิงนะ <laughs> เฮ้ยแบบนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง นี่ครับกันข้างๆตรงนี้นะกันชนหลัง โอ้ อันนี้ครับต้องแบบนี้นะ นี่ครับแหม มันจะเท่ไหมเนี่ย มันจะเท่ไหมหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเจ๋ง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 โอเคเราแบบนี้นะครับ ก็สปอยเลอร์หมดแล้วนะครับทีนี้เราก็กดกลับนะเราก็แต่งได้ระดับหนึ่งต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสี กันบ้างมีสีอะไรบ้าง คือสีก็เป็นสีเบื้องต้นนะครับตอนที่เราเลือกรถอ่ะมันจะมีอยู่ไม่กี่สีหรอก หรือเราเปลี่ยน หรือผมเปลี่ยนดู เฮ้ยสีนี้ก็สวยนะ อันนี้ดีกว่า กำหนดสีเอง เรามาดูนะครับก็คือเกมนี้มีระบบการแต่งรถค่อนข้างแบบมันก็เยอะนะเยอะพอสมควรนะครับเยอะระดับหนึ่งอะเกี่ยวกับพวกสีอะไรแบบนี้นะครับประตูอะไรแบบนี้นะ เนี่ยเพื่อนๆอยากได้แบบแปลกๆนะครับ <laughs> เราก็สามารถปรับแต่งได้คือดูเลยนะครับอย่างเช่นกระโปรงหน้ารถอะไรแบบเนี้ย เราไม่อยากได้ สีนี้นะครับอยากให้เป็นสีดำก็ทำได้เนี่ยมันก็สวยนะ มันอยู่ที่ไอเดียการแต่งของแต่ละท่านเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูสติกเกอร์ กันบ้างนะครับว่ามีสติกเกอร์อะไรให้บ้างเลย เอาด้านบนแล้วกันเนาะโอ้ย ก็ถือว่า มีระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ เอาหมีเพนด้าไว้ข้างบนเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เพื่ออะไร โอเคนะ เอาเท่านี้แล้วกันแล้วก็บันทึก พอละ ไม่แต่งอะไรเมื่อกี้มันมีอันสุดท้ายน่าจะเป็นแม็กนะผม ไม่ได้เข้าไปดูแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับด่าน2ด่านนะเพราะว่า ตัวเกมแบบนี้มันค่อนข้างเล่นเร็วจบเร็วนะครับในแต่ละ mission หรือในแต่ละด่านนะเห็นว่ามีแบบเห็นคนขับด้วย กราฟิกดูดีอ่ะมือถือสเปคต่ำผมไม่รู้ว่ามันจะสามารถเปิดกราฟิกได้สุดหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีปัญหาเรื่องแบบหลุดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ มา เอาดิออกตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเปลี่ยนเกียร์นะด้านขวาตรงนี้คือมันจะมีปุ่มหลักๆก็จะมีคร่าวๆเท่านี้แหละช่วงแรกเขาก็จะสอนเรานะถ้าเราแบบผู้เล่นใหม่อะไรแบบนี้ว้า เห็นไหม คือจบได้ภายในไม่กี่วินะครับ จบเร็วมาก อ่ะไปอัปเกรดอีกนะครับคือเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะมีระบบการอัปเกรดปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆแบบสามารถการอัปเกรดรถใครที่ชอบเกมรถที่สามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะครับแล้วชอบเกมที่เป็นภาษาไทยด้วยนะหรือว่าเกมนี้ก็ เจ๋งนะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่ครับ แล้วเอ้ยที่ผมชอบคือดูกราฟนะครับมันจะมีกำลังแรงบิดอะไรแบบนี้นะครับเวลาเราแบบติดตั้งอุปกรณ์ตัวอย่างเช่นการเหนี่ยวนำอะไรแบบนี้เข้าไปอะไรแบบเนี้ยคือมันจะมีอะไรแบบค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวมันจะมีเกี่ยวกับการลดน้ำหนักยางล้อปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเครื่องยนต์คือมีอีกเยอะนะเราต้องเล่นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นเราต้องแบบ ใจเย็นๆนะครับแข่งไปเรื่อยๆนะ ช่วงแรกก็แบบทำใจไปก่อนนะครับเจอบอทมันจะค่อนข้างง่ายหน่อยอะไรแบบนี้นะ น่าจะมีโหมดที่เล่นกับผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ นะ ทำได้เยี่ยมนะครับออกตัวได้ดีเยี่ยมมากเอาดิเปลี่ยนเกียร์ครับตบเกียร์หนีครับ นี่ครับ โอ้ คือเกมนี้มันจะเป็นทางตรงอย่างเดียวเลยนะครับทางตรงแบบทิ้งดิ่งอะไรแบบนี้เลยนะ ไปแล้วไอ้สองเอาดิเปลี่ยนเกียร์ครับจะตามผมทันหรือเปล่า เอาว้า <laughs> เฮ้ยมันค่อนข้างสนุกนะผมจะมาคึกอัดคลิปอะไรตอนตี 4ใช่ไหม <laughs> เช้าๆเลยเนี่ย อันนี้21วินะ เนี่ยครับระบบการอัปเกรดยางอะไรแบบนี้ก็มาละอย่างที่บอกไปครับมันจะมีระบบการอัปเกรดให้เราแบบปลดล็อกเรื่อยๆนะครับ ในตัด นี่ ก็ลองสังเกตดูนะครับเราจะติดแบบไหน เห็นปะแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับ ระยะเวลาเท่าไหร่อันนี้นะครับระยะเวลา คือแล้วแต่นะครับจะติดตั้งอันไหนแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมติดตั้งอันนี้แล้วกัน มันสามารถติดตั้งได้อีกไหม <laughs> แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นยางนะครับเปิดยางมาก่อน โอเค ความกว้างความยาวนู่นนี่นั่นอ่ะก็มีนะเราใส่ได้กี่เส้นนะเนี่ย โอเค ติดตั้งไว้ให้หมดเลย คือมันติดตั้งได้หมดอยู่แล้วเนาะโอเค อันเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่าเราสามารถติดตั้งได้แค่อันเดียวนะครับ ติดตั้งไปเลยเพื่อนๆทั้งหมดเลยตอนแรกเข้าใจว่าเป็นการเลือกเห็นมันมีหลายแบบอะไรแบบนี้นะโอ เคติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะยังไม่ได้ติดตั้งตัวอื่นเข้ามา นี่ครับโอ้โหเส้นกราฟอะไรแบบนี้ก็เฮ้ยถือว่าเจ๋งมากเลยนะ ที่เราไปลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูพวกเมนูอื่นๆนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับผมนะ ก็อย่างแรกเลยนะครับไปดูร้านค้ากันก่อนนะว่ามีอะไรขายบ้างอย่างแน่นอนนะครับVIP หรือแต้มต่างๆนะ ลงรถ ก็จะมีพวกระบบการแต่งรถนะครับการปรับแต่ง ที่ผมเข้าไปให้ดูเมื่อกี้ เนี่ยครับปรับแต่งแบบเบื้องต้นนะครับพวกสีรถพวกกันชน อันนี้ร้านขายรถนะครับก็จะมีรถประเภทต่างๆแต่ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะทำไอตัว screenshot ต่างๆเพื่ออะไรแบบเรากดเมนูนึงแล้วมันโหลดมาแบบนี้น่าจะเข้าเมนูเลยนะ รถก็มีหลายประเภทนะครับมีกำลังน้ำหนัก อัตราการยึดเกาะอะไรแบบนี้นะ มีเยอะรถมีเยอะมากเนี่ย ดูดิ โว้ ว้าว นี่ครับเราต้องขับแบบนี้นะ <laughs> เฮ้ยมันเท่ดีอะรถเก่าๆแบบเนี้ยคันนี้ก็เจ๋งนะครับคันนี้นี่ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้นะคันนี้ โอ้โอเคครับให้ดูคร่าวๆนะรถมีเยอะเมนูต่างๆก็มีเยอะมาก ระบบการอัปเกรดที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ครับที่เราสามารถปรับแต่งอื่นๆได้เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเราสามารถติดตั้งพวกนี้ได้อีกเยอะนะครับตามที่มันปลดล็อกอยู่นะตอนนี้มันล็อกอยู่ทั้งหมดเลย ตลาดเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆขายในตลาดนะอุปกรณ์ที่เรามีอยู่สามารถเอาไปขายได้อะไรแบบนี้นะ เนี่ยอันนี้อุปกรณ์ที่ เราสามารถซื้อได้นะครับหรือว่าขายตอนนี้เรายังไม่มีรายการประเภทขายนะ ต่อมาบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมวดเนื้อเรื่องนะครับที่เราไปเล่น เป็นเนื้อเรื่อง story เนาะ ต่อมานะครับเป็นซีรีส์ของรถนะครับก็คือ เหมือนเราเข้าไปเล่นในรถซีรีส์นั้นๆนะครับเนี่ยมันก็มีอยู่นะว่าไปเล่นรถซีรีส์ไหนอะไรยังไงแบบเนี้ย ต่อมาเป็นฤดูกาลนะครับก็จะเป็นคล้ายๆเก็บคะแนนนะครับ นี่ครับ นี่ สามารถเข้าไปเล่นได้นะลองเข้าไปดูนะครับที่เป็นฤดูกาลตรงนี้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองไง น่าจะเป็นแบบเก็บคะแนนอะไรแบบเนี้ย โอ้โห โอ้ยกดเปลี่ยนเกียร์ผิดนะครับรีบกดไปไหนเดี๋ยวโดนทิ้งเป็นทุ่งนะลูกพี่ ตบเกียร์สี่แล้ว ทิ้งเป็นทุ่งครับผม คุณชนะแล้วชนะแน่นอนอยู่แล้วนะ นะโอเคครับก็อันนี้จะเป็นโหมดสะสมคะแนนต่างๆภายในเกมเนาะ การแข่งขันอื่นๆแบบสุ่มนะครับ แบบสุ่มโหมดทางด้านขวาตรงที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะน่าจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันแบบสุ่มผมคิดว่านะ ต่อมาก็เป็นอาชีพนะครับท้าทายเนื้อเรื่องโหมดอื่นๆนะครับการแข่งขันสโมสรซีรีส์ทัวร์นาเมนต์ สนามนักแข่งแข่งชิงอันดับอะไรแบบนี้นะครับก็รอปลดล็อกตามเลเวลนั่นเองนะครับ ก็มีเมนู setting ไป โอเคครับผมสุดท้ายก็ฝากไว้คร่าวๆเท่านี้นะครับใครชื่นชอบเกมรถที่แบบแข่งกันทางตรงอย่างเดียวนะผมว่าเกมนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ